AllNewSuzukiFronx TheIconicDrive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน AllNewSuzukiFronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมเว็บไซต์ suzuki dot co dot th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแหมก็ต้องบอกว่าอารมณ์สุนทรีในวันอาทิตย์นะครับสำหรับเด็กหงส์นะ ลิเวอร์พูลชนะ แล้วก็ทำให้เมฆหมอกแห่งความกังวล มันดูคลายลงไปนะครับ หลายคนอาจจะดูไฮไลท์เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูไปยิ้มไป นะครับ แล้วก็ฟังเพลงโมซาร่า จากคุณบุรณิตรัตนวิเชียร เมื่อคืนเนี่ยก็เชื่อว่าใครที่ได้ดูการถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะเห็นว่า ทางโมโนแม็กซ์เนี่ยเขา จัด คนพากย์นะครับ ผู้บรรยายก็คือ พี่จอมบอบูนะครับกับเจ๊ดำนะฮะ ก็ หลายคนก็ทราบกันดีอยู่ว่าสองคนนี้ก็เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็โอ้โห พี่จอมก็ เรียกว่าบรรยายเกมเต็มที่เลย โดยเฉพาะจังหวะที่โมซาร่ายิงให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำเนี่ยแหมผมว่า น่าจะ เป็นไวรัลได้เหมือนกันนะ พอซาร่ายิงแกก็ตะโกนร้องเพลงโมซาร่าโมโมซาร่าโมซาร่า ดูแล้วมีแกคนเดียวแหละที่ทำได้แบบนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้วันอาทิตย์นะน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่สดใสทีเดียวสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ ความกังวลต่างๆมันก็ก็ก็คลี่คลายไปบ้างนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับฤดูกาลยังอีกยาวไกลนะสถานการณ์ณเวลานี้ปัจจุบันเนี่ยก่อนพรีเมียร์ลีกเกมวันอาทิตย์จะเตะกันอีกสองคู่เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่ที่สามของตารางนะครับชนะเกมที่หก หลังจากที่นิ่งมาที่ห้าเกมตั้งนานนะครับ ชนะห้าเกมแรกแล้วแพ้สี่เกมต่อมาแล้วก็เนี่ยชนะเกมที่หก เอาชนะแอสตันวิลล่าเมื่อคืนที่ผ่านมาที่แอนฟิลด์ สองศูนย์ นะครับทีนี้มาดูเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่แอนฟิลด์หลายคนทราบดีว่ามันเป็นเกมสำคัญมากๆโดของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ไม่เพียงแค่แพ้สี่เกมติดต่อกันในลีกนะถ้านับรวมทุกรายการเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้หกจากเจ็ดเกมแล้วที่สำคัญคือลิเวอร์พูลเกมรับเสียประตูต่อเนื่องเสียประตูมาสิบนัดติดต่อกันแล้วนะครับทีนี้เกม เมื่อคืนเนี่ยบรรดาตัวหลักก็กลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกก็เปลี่ยนยกทีมจาก เกมเมื่อกลางสัปดาห์เหลือแค่สองคน ที่ยังได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็คือแอนดี้โรเบิร์ตสันแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนเกมนี้โรเบิร์ตสันก็ไปเล่นแบ็กซ้ายนะแล้วก็แบ็กขวาก็เป็นคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับ คู่เซนเตอร์ก็ใช้เฟอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นะครับแล้วก็กองกลางและกราเฟนแบร์กก็หายเจ็บกลับมาก็เล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะอ่าแล้วก็เบอร์สิบ กองกลางตัวรุกเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็เลือกใช้โดมินิกโซโบสไลนะครับปีกขวาเป็นโมเมดซาร่าปีกซ้ายเป็นโกดี้กักโปแล้วก็อูโกเอกิติเก้เป็นกองหน้าตัวเป้าอีกสองคนที่น่าสนใจในมานั่งสำรองก็คือมิลอสเคอร์เคชแล้วก็โฟลินเวียสนะครับซึ่งโดยเฉพาะในรายของเคอร์เคชเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตพยายามให้โอกาสเคอร์เคชมากๆนะครับแต่ว่า ยังมีผลงานที่ไม่น่าพอใจแล้วเกมนี้ก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณไปยังตัวมิลอสเคอร์เคชว่า เขาจะต้องเร่งทำฟอร์มให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นโรเบอร์สันเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงได้รับความไว้วางใจมากกว่าขณะที่เวียสนะก็ยังต้อง ต้อง พยายามแย่งตำแหน่งตัวจริงให้ได้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับจะเห็นว่าในเกมสำคัญเกมที่เดิมพันสูงๆเนี่ย อาร์เนอร์สล็อตณเวลาเนี้ยก็จะเลือกโซโบสไลมาเล่นเบอร์สิบก่อนนะครับแต่ว่าแผนงานในอนาคตของเขาแน่นอนว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ย มันน่าจะเป็นภาพของโฟเรนเวียสแบ็กซ้ายก็จะเป็นภาพของมิลอสเคอร์เคชเป็นว่าณนาทีนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวแบบยืดหยุ่นขณะที่แอสตันวิลล่าเองก็ไม่ได้พลิกโผอะไรมากนะครับวิลล่าเนี่ยชนะมาสี่เกมติดต่อกันในลีกโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเกมศูนย์ด้วยนะ ผู้เล่นเขาก็เลยปรับแค่คนเดียวนะครับเอมี่บวนเดีย มิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บ ก็เกมนี้ไม่ได้เล่นก็ใช้เอวานเกซองลงมาเล่นแทนที่เหลือเนี่ยก็เป็น นักเตะชุดเดิมจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโอลิวัตกินยังเป็นกองหน้าตัวเป้ามีมอร์แกนโรเจอร์สมีจอห์นแม็กกินเป็นกองกลางตัวรุกนะครับร่วมกับเกซองแล้วก็คู่กองกลางก็เป็นอามาดูโอนาน่ากับบูบากากามาร่านะครับแล้วก็แบ็กซ้ายลูก้าดีนแบ็กขวาแมตตี้แมตตี้แคชคู่เซนเตอร์ยังเป็นเปาตอเลสกับเอสลีคอนซาแล้วก็ผู้รักษาประตูเอมี่มาติเนสนะก็เป็นการพบกันระหว่างทีมหนึ่งที่แพ้มาสี่เกมติดต่อกันในลีกกับอีกทีมหนึ่งที่ชนะมาสี่เกมติดต่อกันในลีกผลงานเรียกว่าต่างกันเยอะเพียงแต่ว่าสถิติในการพบกันเนี่ยลิเวอร์พูลก็มักจะทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะเวลาที่เล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยไม่ค่อยจะเสียท่าแอสตันวิลล่าง่ายๆนะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ชนะซะด้วย เกมออกมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย สูสีกันนะแล้วก็ประตู แรกเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นของแอสตันวิลล่าก่อน ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า เกมมันจะพลิกไปทางไหนนะครับวิลล่าเนี่ยได้ยิงชนเสานาทีที่ห้าคือในช่วงสิบห้านาทีแรกเนี่ยเกมมันสูสีแล้วก็วิลล่าเนี่ยเวลาขึ้นบอลมาแต่ละครั้งเนี่ย โอ้มันดูน่ากลัวนะครับดูแล้วมีโอกาส มันเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะ เสียประตูอะช่วงสิบห้านาทีแรกในฤดูกาลนี้นะ เป็นช่วงที่เกมของลิเวอร์พูลไม่ค่อยนิ่งแล้วมักจะโดนลงโทษในหลายๆนัดนะครับเอ่อแล้วก็วิลล่ายังมีจังหวะได้ยิงจากแมตตี้แคชนะครับซึ่งก็เป็นแบ็คขวาที่ยิงไกลได้ดี ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับในช่วงสิบห้านาทีแรกเนี่ย มันมีจังหวะที่ลิเวอร์พูลพยายามบีบ แล้วก็เกิดช่องนะครับ แอสตันวิลล่านั้นปลดมาได้แล้วพอปลดมาทีเนี่ยวิลล่าทะลุขึ้นมา เข้ามาในแดนของลิเวอร์พูลได้เร็วเลยแล้วก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าเขตโทษ ขณะเดียวกันเนี่ยลิเวอร์พูลเองก็ มีการตอบสนองที่ เรามองเห็นชัดเจนว่า พวกเขาไม่ยอมเลยในเกมนี้นะครับไม่ยอมที่จะเล่นแบบเหนื่อยๆคือพยายามเร่งเกมเร่งจังหวะเราจะเห็นว่ามีความเกรงอยู่เหมือนกันมีจังหวะผิดพลาดง่ายๆอยู่เหมือนกันเพราะมันเกรงมันแบบ เน้นมากกับเกมนี้เนี่ย แต่ว่าเรามองเห็นถึงความมุ่งมั่น ที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีแต่ว่าที่น่าประทับใจมากๆอีกเรื่องหนึ่งคือเสียงเชียร์เสียงเชียร์ในแอนฟิลด์นี่ เรียกว่าตะโกนร้องเพลงเชียร์ นักเตะตลอดเลยนะครับแทบจะตลอดเวลาอยู่เหมือนกันแม้กระทั่งอาร์เนอร์สล็อตเองตอนที่สกอร์ยังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ นะแล้วเกมมันก็ไม่ได้ว่าจะคุมเกมอะไรมาก แฟนบอลลิเวอร์พูลตะโกนเชียร์เรียกชื่ออาร์เนอร์สล็อตนะครับซึ่งหลังจบเกมเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็ให้สัมภาษณ์นะนักข่าวก็ถามเรื่องนี้อาร์เนอร์สล็อตบอกว่า มันมีความหมายมากๆเลยสำหรับเขานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เสียงเชียร์เรียกชื่อผมเนี่ยดังขึ้นตอนที่ยังศูนย์ศูนย์อยู่ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าอาร์เนอร์สล็อตก็กำลังยากลำบากทีมกำลังยากลำบากแต่ว่าแฟนบอลไม่ทิ้งไม่มีโห่ก็คือตะโกนส่งเสียงเชียร์ทีนี้โอกาสมันก็ ยังสวิงไปสวิงมาเกมมันมันยังไม่มีความนิ่งทั้ง สองทีมอะนะนะครับ มาบาดาชวิลลี่เนี่ยต้อง เรียกว่าออกแรงป้องกันลูกยิงของมอร์แกนโรเจอร์สแล้วก็ปัดลูกยิงฉลับของแมตตี้แคชอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหคือ เป็นเกมที่มาบาดาชวิลลี่ถือว่าทำผลงานช่วยทีมได้สำคัญเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ยังศูนย์ศูนย์อยู่ถ้าโดนนำไปก่อนเนี่ย ความกดดันก็ยิ่งมากขึ้น ขณะที่ลิเวอร์พูลเองโอกาสทองก็มีนะครับโซโบสไลปั๊มบอลแย่งจากเปาตอเลสได้เนี่ย แล้วก็ได้ยิงแต่ว่า จังหวะนั้นยิงของโซโบเนี่ย เหมือนไปเน้นให้บอลมันตรงกรอบคือมันเกร็งนะครับ มันเกร็งมันกดดันทุกอย่างมันเลยดูตั้งใจ แบบมากเป็นพิเศษอะนะมันก็เลยกลายเป็นยิงเบาไปทีนี้พอผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วเนี่ย เกมเริ่มเป็นของลิเวอร์พูลแล้วเริ่มเก็บบอลจังหวะสองได้ต่อเนื่องขึ้น แต่สิ่งที่เห็นเลยคือลิเวอร์พูลดูมีสมาธิในจังหวะเข้าแย่งบอลหรือว่าสกัดบอล โดยเฉพาะเวลาที่ผู้เล่นแอสตันวิลล่าเนี่ยได้บอลในเขตโทษเนี่ยจังหวะหวาดเสียวอันตรายเนี่ย เข้าบอลระวังนะครับไม่มีเข้าพรวดพลาด คือไม่พยายาม ไป อยู่ในความเสี่ยงที่จะเสียฟาวล์หรือว่าเสีย play ใหญ่ๆไปเสียจุดโทษอะไรแบบนี้ระวังมีสมาธิดูดีมากนะครับและในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เราเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลเองก็เน้นในเรื่องของเกมรุก แบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับในเกมนี้ทั้งโรเบิร์ตสันแล้วก็ คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ย มีอยู่บางจังหวะนี้ที่ขยับเข้ามาเล่นตัวด้านในเลยเป็นตัวแบบ พิเศษเสริมช่วยในเกมรุกเวลาที่ทีมทำเกมช่วงท้ายเนี่ยสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลขึงเกมวิลล่าได้นะครับได้บอลต่อเนื่องขึ้นแล้วก็เนี่ยเราได้เห็นแบ็คขวาซ้ายเนี่ยขยับเข้ามา เป็นตัวเลือก แล้วก็เป็นตัวที่สามารถจะทะลุเข้าไปทำประตูได้นะครับไม่ได้มีแค่กองกลางไม่ได้มีแค่กองหน้า แล้วก็วิลล่าเองก็กลายเป็นว่าต้องถูกกดให้รับอย่างต่อเนื่องขึ้นลิเวอร์พูลก็เล่นอย่างอดทนนะ หาช่อง แล้วก็พอนาทีสี่สิบสามเนี่ย โซโบสไลก็ โยนให้เอกิติเก้เนี่ยหม่งเข้าไปนะครับแต่ว่า วี อาร์ มาเช็คแล้วมันล้ำหน้าลูกนี้ก็ล้ำหน้าค่อนข้างชัดเจน แต่เราเริ่มมองเห็นแล้วว่า วิลล่าเองก็ โดนกดจนรวนอยู่เหมือนกันเพราะว่า ปล่อยพื้นที่ปล่อยเวลาให้โซโบสไลเนี่ยเรียกว่าได้โล่งเลยมีเวลาในการมองในการเล็งในการโยน เห็นว่าพอโดนกดหนักๆวิลล่าก็ปั่นป่วนแล้วนาทีสี่สิบห้าบวกหนึ่งช่วงทดเวลาครึ่งแรกเนี่ยประตูก็มานะครับ ซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดเองของแอสตันวิลล่านะเอมี่มาร์ติเนสรับบอลคืนมาแล้ว เบิ้ลคืนกลับไปให้เพื่อนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเล่นชัวร์หน่อยเนี่ยบอลมันเปาตอเรสคืนมาเขาได้บอล ถ้าผ่านออกไปทางขวา มันก็บอลมันก็ไปต่อทางขวามีเพื่อนสองคนแต่ว่ามาร์ติเนสเนี่ยเลือก แปรย้อนคืนกลับไปทางซ้ายนะครับเป็นประตูลูกนั้นก็ต้องชมไหวพริบของโมฮัมเหม็ดซาร่านะ คือพอมาร์ติเนสจ่ายบอลเบี้ยวเนี่ย แล้วไปเข้าทางเขาเนี่ยซาร่าไม่มัวเสียเวลานะครับถ้า จับก่อนแล้วยิงอาจจะไม่ได้ยิงเขาเลือกแปรสวนแล้วเป็นการแปรแบบ แปรคล้ายๆกับอ้อมตัว ตัวที่ขวางอยู่น่าจะเป็นเปาตอเรสนะแปรอ้อมตัวแล้วเบียดเสาแรกเข้าไปลูกนี้เป็นความมั่นใจของซาร่านะคือเราต้องลองนึกดูว่าในช่วงเวลาที่กดดัน แล้วก็ในในเกมที่ผ่านมาครึ่งแรกเนี่ยมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จากความกดดันเนี่ยแต่ว่าซาร่ายิงประตูนี้ได้ ประตูที่รู้แล้วว่าพอบอลมาเนี่ยรู้แล้วว่านี่โอกาสทอง เท้าเท้าถนัดของเขาคือซ้ายแต่ถ้าจะจับซ้ายเพื่อจะยิงอาจจะไม่ได้ยิงเขาแปรสวนด้วยขวา แล้วแปรสวนในมุมที่มันโอ้โหมุมเบียดเข้าเสาแรกเนี่ย ลูกนี้ถ้าไม่มั่นใจจริงๆผมว่า ยิงไม่ได้แบบนี้นะคือลูกนี้แสดงให้เห็นถึงหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งของซาร่านะครับลูกนี้ก็เป็นลูกที่สองร้อยห้าสิบในชุดลิเวอร์พูลของโมฮาเหม็ดซาร่านะก็เป็นคนที่สามในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะที่ยิงให้ทีมได้ถึงสองร้อยห้าสิบประตู อันดับหนึ่งตลอดกาลยังคงเป็นเอียนรัชนะสามร้อยสี่สิบหกลูก โรเจอร์ฮันต์อันดับสองเนี่ยสองร้อยแปดสิบห้าเพราะฉะนั้นซาร่าก็ตามโรเจอร์ฮันต์อยู่สามสิบห้าประตูทีนี้ครึ่งหลังเนี่ย โจทย์มันก็อยู่ที่ทางแอสตันวิลล่าว่า ว่าจะเอาประตูคืนมาได้ไหมก็มองเห็นความพยายามของพวกเขาเหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ วิลล่าเหมือนเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลนะก็คือวิธีการเล่นของพวกเขาวิลล่าพยายามที่จะเล่นบอล ต่อบอลจากแดนหลังขึ้นมาไม่ไม่โยนยาวคือลิเวอร์พูลเนี่ย มีปัญหาชัดเจนมากๆเวลาเจอกับลูกบอมลูกโยนเราจะเห็นว่าหลายทีมเนี่ยเรียกว่าตัด เกมตรงกลางออกไปเลยคือโยนบอมเข้าใส่ลิเวอร์พูลเลยแล้วก็รอเก็บตกบอลจังหวะสองหลายทีมใช้วิธีแบบนี้ซึ่งลิเวอร์พูลยังแก้ปัญหาไม่ตกแต่วิธีนี้มันไม่ใช่สไตล์ของอูไนเอเมรี่ไม่ใช่วิธีการเล่นของวิลล่าอย่างน้อยๆเกมเนี้ยเราก็ได้เห็นแบบนั้นก็จะเห็นว่าวิลล่าพยายามต่อบอลแล้วก็โดนลิเวอร์พูลเนี่ยรุมบีบแย่งในหลายๆครั้งอยู่เหมือนกันนะครับและนาทีห้าสิบแปดเนี่ยลิเวอร์พูลก็ได้ประตู สองศูนย์ วิลล่าเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการเล่นในจังหวะนั้นนะ คือไม่ต่อบอลหน้าเขตโทษรับบอลมาแล้ว วางบอลขึ้นไปข้างหน้าจังหวะนั้นวิลล่าจะเล่นบอลยาวทีนี้พอบอลยาวขึ้นมากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลโหม่งดักได้ฟานไดแล้วจังหวะสองบอลบอลสองเป็นของลิเวอร์พูลเก็บได้ แม็กลิสเตอร์ก็ไหลให้กับไลอันกาเฟนแบกกาเฟนแบกก็พาบอลขึ้นมาแล้วก็ยิง ฉลับนะครับเปลี่ยนทางเข้าประตูไป เป็น สองศูนย์ ลงโทษแอสตันวิลล่าได้จากความผิดพลาดของวิลล่าเองเนี่ยสองครั้งเลย นะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นว่า มีความมุ่งมั่นในการเล่น ตัดบอลได้ pressing ไล่บีบ อย่างโดมินิกโซโบสไลเนี่ย จังหวะที่ไล่ กดดันคู่ต่อสู้เนี่ยบีบขึ้นไปหาเซนเตอร์บีบขึ้นไปหา ผู้รักษาประตูเลยเนี่ย โอ้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วมีพลังมากๆนะครับซาร่าเองเกมนี้ก็มีการตอบสนองที่ดีนะครับ หลายคนก็ชื่นชมแล้วก็มองว่าเออซาร่าเนี่ยเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกลับมาเป็นคนเดิมที่สุดละคือมีจังหวะความกระฉับกระเฉงในการเล่นแล้วก็การเล่นงานคู่ต่อสู้แล้วมีบทบาทกับเกมเยอะ นะครับยิงประตูขึ้นนำให้ทีมได้ ถึงช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลยังไล่บีบแดนบนอยู่เลยนะพยายามกดวิลล่าให้อยู่มีการเปลี่ยนตัวนาทีเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อคืนลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวแค่คนเดียวนะ คือโฟเรนเวียสลงมาแทนอูโกเอกิติเก้ทีนี้ถอดเอกิติเก้ออกส่งเวียสลงไปเนี่ยเกมเล่นไปจริงๆก็คือจะเห็นว่าโฟเรนเวียสเนี่ยลงไปเล่นแทนเอกิติเก้เลยคือเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ก็เล่นในระบบ false nine ในภาพรวมของเกมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มันยังมีผลลัพธ์ ที่น่าจะเรียกความมั่นใจได้ด้วยคือชนะ แล้วก็ไม่เสียประตูนะครับเป็นการเก็บคลีนชีทครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด เกมของลิเวอร์พูลนะตรงนี้ก็น่าจะน่าจะช่วยให้ทุกๆคนในทีมเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีแบบมีพลังมากขึ้นวันอังคารเนี่ย ลิเวอร์พูลจะต้องเตะกับเรอัลมาดริดนะครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกคือถ้าเล่นกับมาดริดได้ดีแล้วโดยเฉพาะเกมรับถ้าไม่เสียประตูเนี่ยโอ้โหมันจะยกระดับความมั่นใจขึ้นอีกเยอะเลยแต่ปัญหาคือมาดริดเองเนี่ยผลงานฤดูกาลนี้ก็โอ้โหฉกาจฉกรรจ์มากๆคือผมมองเกมเนี้ยแหมมันมันมันเห็นแบบ ภาพที่ทีมเสียประตูเนี่ยมองเห็นแวบขึ้นมาเลยโอกาสเสียประตูมีสูงแต่นี่แหละ จังหวะอย่างที่บอกว่ามันลงตัวตรงที่ว่าเกมเนี้ยเกมโหดเกมหนักเจอมาดริดนาทีนี้เนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลเป็นรองนะนะครับแต่ ถ้าใช้เกมเนี้ยในการเรียกพลังกลับมาได้ถ้าเล่นดีแล้ว สมมุติว่าชนะมาดริดได้หรือว่าไม่เสียประตูเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นพลังบวกคูณสองคูณสามเข้ามาก็ได้เหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลเจอมาดริดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเอาละ ก็ วันอาทิตย์ที่น่าจะสดใสสำหรับเดอะค็อปทั้งหลายนะครับใครเห็นยังไงกันบ้างวิธีการเล่นของทีมการตอบสนองของผู้เล่นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะ สร้างความประทับใจแล้วก็เรียกความอุ่นใจให้กับหลายๆคนได้สำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็มาลุ้นพรีเมียร์ลีกกันต่อนะเดี๋ยวดูคู่บอร์นมัธกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคู่นี้ก็น่าสนใจมากๆบอร์นมัธก็เล่นได้ดีนะครับในซีซั่นนี้เอาละ โอกาสหน้าพบกันใหม่วันพรุ่งนี้แหละพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ